Life
Long.
Learning.
เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอลาดหลุมแก้ว อยู่คู่กับตลาดระแหงร้อยปี มาเป็นระยะเวลายาวนาน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด และมีบริการหนังสือต่างๆ ตามกลุ่มเป้าหมาย เป็นการส่งเสริมนโยบายการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอลาดหลุมแก้ว เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ได้มีการจัดนิทรรศการ อาทิ ห้องเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีนิทรรศการความเป็นมาของอำเภอลาดหลุมแก้ว ที่รวมทั้งวัฒนธรรม ประเพณี และบุคคลสำคัญของอำเภอลาดหลุมแก้ว กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มีนโยบายส่งเสริมการอ่านสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย เพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนไทย มีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และบริการฝึกอาชีพให้กับประชาชน ตลอดจนมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ สามารถเข้าถึงการรับบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอลาดหลุมแก้ว ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ภายในบริเวณห้องสมุด โดยการนำรูปแบบ Co-Learning Space มาจัดเป็นโซนกิจกรรมภายในบริเวณห้องสมุด โซนกิจกรรม Activity Zone โซนส่งเสริมการอ่าน ค้นคว้าข้อมูล สื่อการเรียนรู้ Learning Zone โซนพักผ่อน Relax Zone โซนกาแฟ Coffee Zone โซนที่ทำงานหรือประชุม Co-working Zone โซนคอมพิวเตอร์ ภาษา และภาพยนตร์ Multimedia Zone and Language Center
มาทุกวันเลยค่ะ ชอบอ่านนวนิยาย บางทีอาจารย์ให้งานให้การบ้านก็มีหาความรู้บ้างค่ะ แล้วก็มีกาแฟให้บริการด้วยค่ะ
มาใช้บริการบ่อยค่ะ ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน มีบรรยากาศที่ดีแล้วก็น่าพักผ่อนมากค่ะ
ค่ะก็เพิ่งมาใช้บริการที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วมาเที่ยวที่ตลาดอะค่ะแล้วก็ผ่านมาทางนี้ก็เลยสนใจอยากจะลองเข้ามาดู หนังสือที่ชอบดูอะค่ะก็จะเป็นหนังสือนิยายเกี่ยวกับพวกนิยายสยองขวัญแล้วก็หนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เกี่ยวกับการทำอาหาร ความประทับใจที่ เข้ามาที่นี่นะคะก็เข้ามาแล้วอะค่ะได้นึกถึงกลิ่นอายสมัยตอนเด็กๆที่ชอบอ่านหนังสือในห้องสมุด เพราะว่าหลังจากที่ตอนนี้มันเข้าเป็นโลกดิจิตอลแล้วอะค่ะก็จะไม่ค่อยเห็นแบบบรรยากาศอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็พอเห็นหนังสือเยอะแล้วก็รู้สึกคิดถึงตอนเด็กค่ะก็ประทับใจค่ะ
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอลาดหลุมแก้ว พร้อมขับเคลื่อนนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย
Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต